ให้กำลังใจต้นหลิวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่บิ๊กนอนนะ สวัสดีครับพี่บิ๊กจากน้องอมรินทร์นะคะ สวัสดีครับคุณนาดาจากพี่บิ๊กนะคะ คุณบิ๊กสวัสดีครับจากพี่มิ้นนะคะ สวัสดีครับน้องอมรินทร์จากพี่บิ๊กคนสุดสวยของเรานี่เองนะคะโอ้ยขอบคุณมากๆนะคะพี่บิ๊ก น้องอมรินทร์ก็หัวเราะมานะคะ สวัสดีจ้าคุณบิ๊กจากคุณนาดานะคะ คุณยาดาใช่ไหม เออคุณหลิวก็อ่านยากๆอยู่ด้วยค่ะ อ่านตกผิดตกถูก <laughs> สวัสดีครับพี่บิ๊กคนนอนนาจากบ่าวอุบลคนนาตาลนะคะ สวัสดีครับพี่บ่าวอุบลจากพี่บิ๊กนะคะ สวัสดีจ้าอมรินทร์หัวใจกับดอกกุหลาบนะคะ ให้อมรินทร์ของจากคุณนาดานะคะ <coughs> สวัสดีครับ คุณยาดาจากบ่าวอุบลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆเปิดโอ้ยเข้ามาให้กำลังใจต้นหลิวนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วเจ้าอาจารย์พี่บิ๊กว่าจะต้นเลี้ยวว่าจะขยันขึ้นตั้งทั้งใดว่าเมื่อเช้าก็ขึ้นกลางวันก็ขึ้นว่าจะโอ้ยขึ้นเก็บชั่วโมงนี่แหละค่ะพี่บิ๊กจ๋า ชั่วโมงยังไม่ทันได้ไม่ทันผ่านก็ต้องขยันขึ้นนะคะพี่บิ๊กมาให้กำลังใจต้นหลิวด้วยจ้าทุกมือเด้ออย่าหัวเราะ <laughs> อย่าหัวเราะนะคะ พี่บิ๊กคนสุดสวยนะคะ เออต้นหลิวต้องการกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เพราะจะได้ส่งคุณครูเนาะจากสวัสดีค่ะ คุณอมรินทร์จากบ่าวอุบลคนบ้านๆนะคะบ่าวอุบลไปถึงไหนแล้วอันชั่วโมงอันบ่าวอุบลไปฮอดใส่แล้วจ้าเก็บไปฮอดใส่แล้วจ้าชั่วโมงอะไปใกล้ถึงแล้วไป ใกล้ถึง ไอเสีย3,000 4,000ชั่วโมงหรือยังบ่าวอุบล คนหน้าตาเนี่ยใกล้แล้ว บ่ครับ ใกล้แล้วบ่ครับไข่เนาะไก่ว่าจะต้นหลิวบ่จ้าโอ้ย ไม่ถาม <laughs> ยาวไก่ยาวไก่จ้าบ่าวอุบลใกล้หรือยังคะใกล้หรือยัง ใกล้หรือยังบ่าวอุบลสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ใจเมืองโขงอาจารย์สวัสดีจ้าใจเมืองโขงสวัสดี คนงามอาจารย์โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีคนงามอาจารย์เดี๋ยวใส่ประแจให้เด้อบ่าวอุบลใส่ประแจให้ก่อนเด้อจ้าเออ ใส่ประแจไว้ให้แล้วอาจารย์บ่าวอุบลบอกสวัสดี อัน ชายเมืองโขงอาจารย์สวัสดีนะคะ จากบ่าวอุบลสวัสดีจ้าพี่ลีโอ สวัสดีค่ะ โอ้ตามคำสัญญาเนาะ มาค่ะพี่คิดว่า อะไร รอบแรกเนาะ จ้าน้องต้นเหลียวอาจารย์ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะรอบสองนะคะพี่ลีโอ เข้าใจอะไรผิดว่าจ้าสวัสดีครับคุณ อะไรนะคุณชาติ ทองคำเอ้าอย่างน้อวันนี้ อยู่ใส่ละคุณชาติทองคำวันนี้ สวัสดีครับคุณลีโอ จากพี่บิ๊กนะคะสวัสดีครับพี่ลีโอ จากตรงอมรินทร์นะคะสวัสดีทุกคนครับจากชายเมืองโขงนะคะ สวัสดีคุณลีโอจากบ่าวอุบลคนนาตาลนะคะเลิฟเก้าขอบคุณค่ะทำงานครับตอนนี้ทำ กำลัง จ้างเขาขุดบ่อ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วขุดบ่อส้วมว่าซั่นอมรินทร์อยู่ครับว่าซั่นส้วมอมรินทร์อยู่ครับโบกมือโบกไม้ยกมือยกไม้มาแล้ววันนี้ตกท่อตกบ่อยกมือขึ้นไปได้แล้วไป คนเดินทางสวัสดีค่ะ สวัสดีครับชายเมืองโค้งสวัสดีครับคุณเดินทางจากพี่บิ๊กนะคะสวัสดีทั้งสองชายเมืองโขงกับคนเดินทางด้วยนะคะสวัสดีครับ คุณเดินทางจากบ่าวอุบลคนนาตาลนะคะ สวัสดีครับคุณอมรินทร์จากพี่ลีโอนะคะงานเท่ครับอาจารย์ฟ้า พี่บิ๊กอีกงามคือเจ้าบ่จ้าพี่บิ๊กคนสวยพนักงามปัตตะหลิวบ่เด้อพี่บิ๊กนอนนะ พี่บ่าวอุบลวิลีโอ สวัสดีครับรวมเลยนะคะจากพี่เดินทางนะคะพี่ต้นหลิวสวัสดีครับโอ้สวัสดีจ้านำเสนอนะคะพี่นำเสนอนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณพี่จะโอ้ใส่ประแจให้กันด้วยจ้าเพิ่งจะรู้จักประจักษ์ส่องพี่ไก่น้อยเลยค่ะพี่นำเสนอ